เพื่อขับเคลื่อน ในทุกมิติ โดยมิติของหน้างานของตำรวจ การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ในเรื่องของการเดินทางของพี่น้องประชาชนที่เดินทาง ในพื้นที่ของตัวเองไปเยี่ยมญาติ หรือ พี่น้องประชาชนที่มาท่องเที่ยวยังจังหวัดระยอง ในภาพเหล่านี้กิจกรรมต่างๆ ล้วนแต่ จะสนับสนุนให้กับ ภาคการท่องเที่ยว ภาคธุรกิจ ให้ธุรกิจหมุนไป เงินหมุนไป ให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นความเชื่อมั่น
รักษาการ รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง ตรงหน้าไม่เหยียด จับอัพ อัพ ผมพันตำรวจตรีไกรนาถแสงมณี สารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดระยอง นำ กำลังข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดระยอง ข้าราชการฝ่ายปกครองและอาสาสมัคร ร่วมปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2564 จำนวนทั้งสิ้น 210 นาย ยานพาหนะ 50 คันบัดนี้พร้อมแล้วครับ ไปลง ระเบียบ
ครับ ในโอกาสต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญพันตำรวจเอกปราโมทงามประดิษฐ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองกล่าวรายงานต่อท่านประธานครับ